สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำต้มยำไข่เจียวน้ำข้นนะเผื่อใครแบบว่าเบื่อต้มยำแบบเดิมๆแล้วนะคะมาลองมาจัดสูตรนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยนะ ท้าให้ลองเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะขั้นตอนแรกนะคะแม่โอจะทำเป็นน้ำอ่าต้มยำก่อนนะคะ อันนี้แม่โอใส่น้ำตาลลงไปนะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลานะหกช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวนะน้ำมะนาวเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาก็ใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะนะคะอ่าใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อย ตามด้วยนมข้นจืดสิบช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมก่อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ คนแบบนี้แหละ คนไปจนเข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักไว้นะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเรามาทำตัวไข่นะ ตัวไข่เจียวนะคะอ่าไข่แม่โอก็ใช้ไข่อยู่สี่ฟองนะคะอ่าใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะคะซีอิ๊วขาวเหยาะไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตี ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทอดกันนะคะ มาเจียวกันนะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่ใส่ไข่เจียวลงไปเลยค่ะอ่ะพอใส่ไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอไข่เจียวเราเริ่มเซตตัวนะอ่ะแบบนี้นะ เราก็อ่าพยายามเขี่ยเขาเข้าในนะ เพื่อที่จะให้ไข่เจียวของเราได้เป็นอ่าไข่เจียวที่หนาแล้วก็นุ่มนะคะอ่าเสร็จก็ตัดเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะอ่ะก็ทอดให้สุกทั้งสองฝั่งนะ เจียวให้สุกทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตักขึ้นพักเลยนะคะอ่ะเทออกจากอ่ากระทะได้เลยนะคะ พักไว้นะอ่าพักไข่เจียวไว้แล้วเรามาทำในส่วนน้ำซุปนะคะ อันนี้แม่โอใส่น้ำเปล่าลงไป แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปกระทะใบเดิมนะคะอ่าพอเทไข่เจียวออกก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ แล้วตามด้วยข่านะคะ ข่า ห้าถึงหก แว่นนะคะ หั่นซอยให้เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วก็ตะไคร้สี่หัวทุบให้พอบุบนะ แล้วใบมะกรูดนะคะ สี่ห้า ใบฉีกให้เรียบร้อยนะคะอ่าแล้วทีนี้จะเติมหอมแดงนะคะ หอมแดง ห้าหก หัว ทุบพอแตกนะคะ เสร็จรอให้เดือดนะ พอเดือดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ ใส่กุ้งกุ้งปลาหมึกนะคะ สามร้อยกรัมมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่อย่าเยอะมากนะอ่ะแล้วตามด้วยเห็ดฟางนะคะ ล้างผ่าให้เรียบร้อยนะคะ ตามชอบอันนี้นะคะอ่ะรอให้เดือดนะพอรอให้เดือดเสร็จเรียบร้อย ใส่น้ำต้มยำที่เราปรุงไว้ตอนแรกเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พอใส่เสร็จเรียบร้อย เราก็คนนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยรอให้เดือดนิดนึงนะ ใส่ไข่เจียวลงไปเลยนะคะ อ่า ไข่เจียวจะได้ดูดซึมน้ำต้มยำของเรานะ แบบข้นข้นนะ รสชาติเข้มข้นหอมนะคะ อ่ะ แล้วทีนี้ตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ ทุบพอแตกนะ อ่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ ผักชีฝรั่งนะ หั่นท่อนนะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็พริกทอดนะคะ พริกทอดพริกขี้หนูนะ ทอดโรยลงไปนะคะ อ่ะ เสร็จแค่นี้นะคะ เราจะเพิ่มความหอมให้กับต้มยำน้ำข้นของเราอีกรอบนึงนะคะ แม่โอจะใส่เป็นหอมเจียวนะ หอมเจียวเพิ่มอรรถรสให้กับอ่าอาหารของเรานะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลยค่ะนะ ปิดเตาแล้วก็คนให้เข้ากันนะ จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หอมมันมากๆเลยนะคะอ่ะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะแม่โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ